ธันวาคมปี2023ยูทูบเบอร์ชื่อฮาร์ดีเป็นยูทูบเบอร์สายเอาดอเธอทําทุกอย่างตั้งแต่ล่าสัตว์แคมปิง้งไปจนถึงตกปลาแต่สําหรับทริปนี้เธอออกไปล่ากวางคนเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นคือประสบการณ์ที่เธอคงไม่มีวันลืม a l right you guys welcome back to brand new video welcome back to the wolf pack I don't know what has happened to this hunting season oh it is just know which side something may be coming from and it was just so thick all around me um, out each blind window Guys, that's insane. That thing was literally like nose to nose with me, and I freaked out and I said boo. Oh my gosh, that was so crazy. I saw him running from like so far away, and he came literally straight to me. And my blind window is like all the way down, and he literally came and like looked in the window like at my face, and he was like making me this. <laughs> I don't know what he was gonna do. I was I was so scared I should have probably waited and, and just seen like what he was gonna do, but man, that was crazy. It's like the only thing I've seen so far except a million squirrels, but that was crazy. Whoa. From the distance, เธอได้ยินเสียงมันเข้าใกล้จนกระทั่งมันเอาจามูกมาชิดกับใบหน้าของเธอมันก็วิ่งหนีหายเข้าไปในป่ายอย่างรวดเร็วราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นหายดีถึงกับช็อกใครอยู่ในสถานการณ์นั้นก็คงตกใจถ้าเกิดพลาดขึ้นมาเหตุการณ์นี้อาจไม่ได้จบแบบที่เห็นก็เป็นได้โชคดีที่เธอปลอดภัยและยังคงออกผจญภัย ร้อมถ่ายทอดประสบการณ์ให้พวกเราได้ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้ Also I forgot to mention I threw out the apple after I ate it I threw it out the blind and that's probably what he smelled I don't know Yeah there's probably about 45 minutes until dark so we'll see if we see anything else วันที่22สิงหาคมปี2011นักเดินป่า2คนกําลังลุยเส้นทางในป่าโคโลราโด มีเสียงประหลาดดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งกล้องสะท้อนจนทั้งคู่ต้องหยุดฟังแล้วรีบหยิบกล้องขึ้นมาบันทึกทันที เพราะถ้าฟังดูไม่มีเสียงสะท้อนแบบที่ควรจะดังในป่าลึกแต่สิ่งที่ทำให้คนยิ่งประหลาดใจกับปรากฏการณ์แค่ไม่กี่นาทีหลังจากวิดีโอตัดจบก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นในโคโลาราโดเหตุการณ์นี้นทำให้หลายคนเชื่อว่าเสียงลึกลับที่ได้ยินอาจจะเกี่ยวข้องกับสาเหตุของแผ่นดินไหวครั้งนั้นด้วยบางคนบอกว่าอาจเป็นการฝึกซ้อมของกองทัพหรืออีกทฤษฎีหนึ่งคือ P ีเ v e คลื่นแผ่นดินไหวที่สามารถทําให้เกิดเสียงในลักษณะเดียวกันตามหลักฟิสิกส์แต่ท้ายที่สุดก็ยังเป็นเพียงข้อสันนิษฐาน um, to, to begin with, um, these earthquakes and we'll start with the Colorado sequence. Uh, We've had a, a swarm of earthquakes that have occurred over the last 24 hours in southern Colorado, about 15 miles southeast uh, or southwest of uh, Trinidad, Colorado. 46วาเลรีเป็นผู้หญิงที่รักธรรมชาติเธอชอบออกเดินทางและมักจะแชร์คลิปการผจญภัยและการกางเต็นตามสถานที่ต่างๆวันนั้นเธอกำลังโบกรถอยู่แถวเตอร์กิสตานตั้งใจจะไปถึงอริสตันให้ทันก่อนฟ้ามืด เธอโบอกรถได้สองคันคันแรกพาไปได้ไม่ไกลนักส่วนคันที่สองเป็นครอบครัวอบอุ่นที่ให้ความช่วยเหลืออย่างดีเธอรู้สึกโชคดีมากเพราะอุต่าขับจากเติร์กิสถานถึงอาบาบให้กว่าชั่วโมง so lucky I met this family they were so sweet and they took me like one hour from Turkistan to a s t a n b a b I wanted to come here because there's a beautiful Mausoleum and the mosque, and it's a bit more rural here. It was like dirt road, nothing to see, but yeah, that's Kazakhstan. I love that, so cool. And now, hmm, I'm looking for a spot to set up my tent, uh, somewhere with a good view. I would love to wake up and see the mausoleum in the morning. So I try to go somewhere on the field. Find spot where it let's out check เธออยากมาที่นี่เพราะมีสุสานและมัสยิดที่สวยงามบรรยากาศโดยรอบเป็นชนบทไม่มีอะไรเลยเธอกลับบอกว่านี่แหละคือเสน่ห์ของคาซักสถาน the a หลังจากนั้นเธอเริ่มมองหาที่กางเต็นทุ่งหญ้าโล่งใกล้มัสยิด มีม้าเดินเล็มหญ้าอย่างสงบอยู่ทั่วทุ่งทําให้เธอคิดว่าถ้ามา้ายังสงบขนาดนี้คนก็น่าจะปลอดภัยเหมือนกันเธอตั้งเต็นท์เรียบร้อยทุกอย่างดูปกติดีพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าและเธอก็เข้าไปพักในเต็นท์เธอหลับไปประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนจะได้ยินเสียงบางอย่างเธอจึงเปิดประตูออกไปดูม้าเดินเข้ามาใกล้เต็นท ตามด้วยรถคันหนึ่งที่ขับเข้ามาใกล้เธอเห็นว่ามีคนอยู่ในรถและหวังว่าเขาจะไม่ว่าอะไรที่เธอมากางเต็นท์ในพื้นที่ของเขาเธอออกไปคุย I had probably slept for one hour until I heard a noise. It was the horses coming closer to my tent. e l So I opened the door to watch them and welcome them. But then a car approached. There is someone in the car. I hope he doesn't mind me camping here on his ground. I'm so happy to get the mass. Oh, Gloria! Hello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 , Gloria! Thank you! <laughs> Thank you. Bye. <laughs> what was that? It was so weird. Okay, so obviously, these people are the owner of the field and the horses. So they came to check on them and they saw my tent, and I was already uh, watching the horses. So I went outside to, um, to speak with them and ask them if it's okay that I sleep here on their field and we Google translated for maybe like half an hour and it didn't really work. Maybe they spoke an accent or something, I don't know. Um, anyways, I couldn't really understand it, but we were passing my phone all the time and then he, all of a sudden he switched to photos. I don't know, maybe probably by accident, but he started scrolling through all of my pictures and he was so interested in seeing uh, where I was. And also he, he really wanted to know what, what am I doing here? Whether I would homesta like sleep in, in hom instead not to I in and a วาเลรี่สะดุ้งตื่นจากเสียงรถรถคันเดิมกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้ผู้ชายคนนั้นมาคนเดียว call this man friendly i'm so disappointed it's 3 a.m i heard a noise someone was saying something I uh, opened the door of my tent and then he was there again like very close and he was like like making a kissing um gesture and i said what what i was still like I didn't understand what was going on because I just woke up, and he really tried to go into my tent. and I had to stop him and push him away, and I, he I said, well, "What? What are you doing? No, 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 no!" Like clearly said, "No, no, no," and he wouldn't understand. Like he wouldn't want to understand. I was like in such a shock because I didn't get why, like, what was happening, and. And I kept saying no, no. And he wanted to uh, still like come inside. Eventually he said, yeah, phone, phone to to speak, like Google translate. And I said, no. Leave me alone. No. Go, go. And I think I said this for two minutes straight until he finally left. But man, that was. I've never had that before. And Yeah, now he went tower he return back his so right Now into know or will เขาพยายามจะเข้ามาในเต็นท์ของเธอบางทีเขาอาจจะเพิ่งรู้ตัวว่ากำลังจะทำอะไรลงไป วาเลรี่เป็นผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวในสถานที่ที่ไม่รู้จักภาษาไม่รู้จักเธอโชคดีมากที่เขาไม่กลับมาอีกในคืนนั้น Here, I will take a look at what I came for In this mausoleum are the remains of Arisambab who was the mentor of Khura Ahmed Yasavi whose mausoleum I visited in Turkistan เจเรเมีร์กำลังขี่สโนว์โมบิลกับพี่ชายลูกชายและเพื่อนของเขาที่เมืองพาลิเซตรัฐไอดาโฮสหรัฐอเมริกาพวกเขาก็เจอสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ มันไม่ใช่สัตว์ในตำนานกวางมูสตัวใหญ่มากยืนขวางกลางถนนทันทีที่มันเห็นคนขับอ้อมไปดูเหมือนมันไม่ค่อยพอใจเลยตัดสินใจทำสิ่งนี้ คนขับหลบได้แบบบุตวิทเจ้ากว่างมูสดูเหมือนจะอับอายกับการโจมตีที่ล้มเหลวก่อนจะลุกขึ้นถอนหายใจแล้วก็เดินจากไปตามทางของมันเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บยกเว้นแต่สโนว์โมบิลที่โชคไม่ดีเท่าไหร่มีคลิปแบบนี้เยอะมากที่มูสยืนขวางทางไม่ยอมให้ใครผ่านบางทีมันอาจแค่รำคาญเสียงรบกวนจากมนุษย์จอช เป็นชายที่รักในการผจญภัยเขาใช้แทบทุกช่วงเวลาออกเดินป่าหลุยเส้นทางที่ไม่ค่อยมีใครไปและตั้งแคมป์ตามป่าทั่วทุกมุมโลกทริปนี้เขากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกของสีลังกาเพื่อสำรวจทำลับที่เคยเป็นที่อาศัยของกลุ่มมนุษย์กินคนในอดีต We are at the start of the trail. Heading up on my side, I am going to be in a real race against time to get up to the cave before the sun sets. I have to go pretty quick along this road, and it is a hot old day. So I'm getting my exercise, that's for sure. But that wasn't the only challenge I'd have to face on this adventure. There was an even bigger problem ahead, one that could make or break the entire journey. For the jungle section of my hike, I couldn't find a single record of a trail leading to the cave. All the trails, commute, Google Maps, nothing shows up. So I'm going as close as I can to the cave. And and hopefully, once we hit forest, there will be a trail that opens up. That is best case scenario. Worst case scenario, we get lost in a country where there are lots of leopards. So I set off on my hike up the mountain, hoping that this adventure would go smoothly. But from the intro of this video, you already know that wouldn't be the case. Look at this. <laughs> Look at this road. Why wasn't this there at the start? It's just all of a sudden become the most amazing road ever created. Oh my goodness. I gotta save myself a lot of time. More of a workout, I suppose. Hello. แต่ความร้อนก็ทาเอาเขาเกือบหมดแรงโชคดีที่เขาได้ยินเสียงตุกต๊กขับผ่านมาเหมือนสวรรค์ส่งคนมาช่วยคนขับก็ใจดีมากทำให้เขาเดินทางต่อได้ขึ้นเขาอย่างสบาย Kindness of this local driver, I was back on track, racing up the mountain. But what I didn't realize was that an even bigger challenge was waiting for me ahead. Thank you, thank you so much. Bye bye. That was so, so kind. So, I've got about another 30 minutes on this road, and then we should hopefully reach the area where the road will turn to a trail. We will have to see. So, this here that I'm walking beside is what I believe is a tea plantation. This is where they harvest tea, and Sri Lanka is known for some of the best tea in the world. Sri Lanka is actually one of the world's top tea producers. Tea was introduced in 1867 by a Scottish plant. <coughs> ไม่พูดแม้แต่คำเดียวเดินจังหวะเดียวกับเขาและหยุดทุกครั้งที่เขาหยุดตอนแรกเขาก็คิดว่าแค่เหตุบังเอิญแต่ไม่นานหนึ่งในนั้นเดินเข้ามาทําท่าเหมือนจะพาตัวเขาไปที่ไหนสักแห่งจอชปฏิเสธแต่ดูเหมือนพวกเขาไม่ยอมเขาเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภยัยและหยิบกล้องขึ้นมา establishing ounded joined some friends <laughs> They me Solomon cool. by uh. ทันทีที่เขาเริ่มบันทึกชายคนนั้นก็ถอยออกจากเฟรมทุกครั้งที่เขาวางกล้องลงพวกเขาก็จะพยายามให้เขาตามไปพูดเหมือนอยากพาไปดูอะไรบางอย่างจอชเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยมากขึ้นแต่ก็ต้องจำใจจนกระทั่งเขาเห็นสิ่งที่ชายสองคนนั้นอยากพาไปดู i think these guys want to show me something <laughs> all right we're going this way but when i finally saw what they wanted to show me everything changed i'll follow you i'll follow you after you. <laughs> <laughs> and at this point out of the corner of my eye i noticed one of the men was moving behind me and at that moment my gut instinct kicked in loud and clear i think these guys want to show me something <laughs> all right. We're going this way. But when I finally saw what they wanted to show me, everything changed. I'll follow you, I'll follow you, after you. <laughs> <laughs> and at this point, out of the corner of my eye, I noticed one of the men was moving behind me. And at that moment, my gut instinct kicked in loud and clear Get out now. I'm just gonna get one more shot, okay? No one more crazy. shot. No. Oh, sorry, I'm just shooting, uh, filming, and doing more. And then I'll come, okay? I stayed calm, acted like I wasn't suspicious, and slowly walked back towards the entrance. But it seemed like they didn't want me to leave. Hmm? Ah, I'll come soon, I just want to shoot this. But you, you go, I'll stay. And then I come later. I'm, I'm just filming everything. Okay? Okay. <laughs> so i pretended to take this shot and when i saw they were distracted i made my move at first i walked at a normal pace as off-camera i had told them i'd forgotten something on the trail but then i heard footsteps coming after me and that's when i ran <laughs> ชัดเจนว่าผู้ชายสองคนนั้นดูเหมือนกําลังพยายามล่อเขาเข้าไปในบ้านร้างด้วยเจตนาร้ายบางอย่าง One way up and one way down to that cave. The adrenaline is is rushed out of me. I I ran down that mountain. That's why I'm very very sweaty.